สวัสดีครับ ผมเจ๋งธวัชชัยสุขทัพครับสำหรับ อี พี นี้ครับ ผมก็จะมาแนะนำวิธีการเล่นใต้แป้นก็คือใต้ห่วง ด้วยความที่ผมเป็น shooting guard ที่ตัวใหญ่ ก็มีโอกาสที่บางครั้งคู่ต่อสู้ตัวเล็กกว่า เราก็เข้าไปโพสต์โค้ชเล่นข้างใน ก็จะมีวิธีการฝึกปล่อยบอลสามทาง ก็คือซ้ายขวากลาง ก็วันนี้จะมีวิธีการฝึกแบบไหนก็รอติดตามชมกันครับผม ครับสำหรับแบบฝึกตรงนี้ครับจะเป็นการฝึกใต้แป้นโดยการปล่อยบอลสามทางก็คือซ้ายขวากลาง ก็คือให้ปล่อยบอลสามลูกครับให้ลงนับเป็นหนึ่งเซตห้าเซตก็ได้สิบเซตก็ได้แล้วแต่เทคนิคการปล่อยซ้ายขวากลางก็คือเวลาเราเข้าไปเล่นใต้แป้นเนี่ย ถ้าคู่ต่อสู้เราปิดด้านซ้ายเราไปด้านขวา ถ้าเขาปิดด้านขวาเราสามารถกลับมาด้านกลาง ถ้าเขากลับไปปิดกลางก็กลับมาด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ มันเป็นวิธีการ ทางเลือกในการเล่นใต้แป้น ซึ่งถ้าเกิดเราทำได้เนี่ยจะเพิ่มช่องในการเข้าทำคะแนนใต้แป้นมากขึ้นครับผม เดี๋ยวไปดูกันครับ อันดับแรกครับ ปล่อยมือซ้าย ปล่อยมือขวาครับ แล้วหันกลับมา ปล่อยบอลตรงกลาง ซ้ายขวากลาง ซ้าย ขวาครับ หันกลับมาตรงกลาง ถ้าเราซ้าย ขวา แล้วเกิดเราหันกลับมาตรงกลาง คู่ต่อสู้ป้องกันเราได้ ก็หันกลับมาด้านเดิม ก็คือเป็นการเคลื่อนตัวสามทิศทางก็คือ ขวา ซ้าย แล้วก็ตรงกลาง เราต้องดูว่าคู่ต่อสู้ป้องกันเราด้านไหน ถ้าเขาป้องกันเราด้านซ้ายเราก็ไปด้านขวา ถ้าเขาป้องกันด้านขวาเราก็ไปด้านซ้าย หรือถ้าเกิดมีคนป้องกันเราสองทางซ้ายขวา เราก็ป้อง เข้าตรงกลางได้ครับผม นี่คือทางเลือกในการเล่น ก็ต้องฝึกบ่อยๆ ให้มีความเคยชิน ในการปล่อยบอลนะครับผมทำให้เรามีตัวเลือกในการเข้าทำมากขึ้นครับผม ครับสำหรับ อี พี นี้ก็มีรูปแบบการฝึกเพียงเท่านี้ครับผมก็มีรูปแบบการฝึกการปล่อยบอลซ้ายขวากลาง ก็จะได้เพิ่ม skill ในการเอาตัวรอดใต้แป้นของเรา แล้วก็เทคนิคนิดนึงที่ผมอยากจะฝากไว้ก็คือให้ดูคนป้องกันเป็นหลักว่าเขาป้องกันเราด้านไหน ไม่มีใครสามารถป้องกันเราได้สามทางครับ จะมีด้านหนึ่งที่หลุดเสมอ ก็ให้ดูว่าคนป้องกันป้องกันเราแบบไหน แล้วเราเล่นกับคนป้องกันว่าเขาป้องกันไปทางไหน เราให้ไปอีกทางหนึ่งฝั่งตรงข้ามที่เขาป้องกันเสมอครับผมสำหรับ อี พี นี้ก็ขอลาไปก่อนครับไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ